ไปเรียนขับรถมาอีกแล้วนะคะนี่ก็เป็นวันที่3แล้วเนาะคือใส่เสื้อตัวเดิมเพราะว่าเสื้อเราไม่ได้ใส่ครั้งเดียวเราใส่สั้นๆก็จะใส่ซ้ำนะเพราะว่านั่นแหละเหมือนเคยพูดไปแล้วว่าค่าน้ำค่าไฟมันแพงอะไรเงี้ยแล้วเราก็ใส่เป็นช่วงสั้นๆก็เลยใส่ซ้ำนะคะแล้วก็ เมื่อกี้เห็นมีคนถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะว่าแบบว่าไปหาหมอแพงไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยว่าแบบเสียเงินยังไงเข้าถึงหมอยากไหมอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะมาบอกนะว่าเราอะไปหาหมอก็คือไม่แพงเรียกว่าไม่แพงเพราะว่าเงินมันมาไม่ถึงมือเราเลยเวลาเราทำงานเนี้ย เราได้เงินเดือนเงินเดือนก็จะหักทุกอย่างไปหมดแล้วรวมถึงค่าประกันสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าไม่แพงเพราะเงินมันไม่เคยผ่านมือเราไม่เคยแบบว่าต้องควักเงินจ่ายเองอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้สึกว่ามันแพงนะน่าจะเดือนละประมาณไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูใบเงินเดือนอีกทีน่าจะประมาณหลักร้อยยูโรนะเดือนละ ก็ประมาณนี้นะคะแต่ว่าเวลาเราไปหาหมออย่างเงี้ยก็คือไปหาได้ทุกโรคแล้วก็รักษาฟรีอย่างตอนนั้นที่เราไปผ่าตัดใช่ปะตั้งแต่วันที่เราไปตรวจสุขภาพไปเอ็กซเรย์ไปไม่ใช่เอ็กซเรย์ไปอัลตราซาวด์ไปเตรียมตัวก่อนผ่าตัดเจาะเลือดผ่าตัด นอนโรงพยาบาล ได้ยากลับมาบ้าน แล้วก็ให้กลับมาบ้านแล้วก็จากนั้นก็กินยาคุมต่อมาทุกเดือนจนครบ2ปีอะไรเงี้ยก็คือ ไม่เสียอะไรเลยสักบาทเดียว นอกจากเวลาเราไปเบิกยาใช่ปะจะเสียยาขั้นต่ำครั้งละ5ยูโร5ยูโรก็คือ3เดือนเสีย5ยูโร3เดือนเสีย5ยูโรเงี้ยก็คือมันก็ถือว่าดีเข้าถึงแล้วก็รวดเร็วไม่ต้องรอนานอย่างตอนนั้นที่เราไปโรงพยาบาลใช่ปะเราจะมีใบถือไปจากคลินิก คลินิกเขาตรวจเราใช่ปะแล้วเขาก็เจอสิ่งผิดปกติเขาก็เอาใบให้เราแล้วก็ให้ไปหาหมอเลยทันทีเวลาที่เราไปหาหมออ่ะก็คือเหมือนหมอที่เนี่ยหมอที่คลินิกทำนัดกับหมอที่โรงพยาบาลให้แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราไปตอนนั้นแทบไม่ต้องรอเลยแบบ ไปถึงแล้วก็แจ้งพยาบาลว่าเนี่ยหมอให้มานะแล้วเขาก็เริ่มกระบวนการเลยเจาะเลือดเลยถึงคิวเราเลยอะแบบไม่ต้องไปนั่งรอเป็นครึ่งชั่วโมงไม่ต้องไปขึ้นบัตรใหม่เหมือนที่ไทยอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างสะดวกดีนะแต่ว่า อย่างอะไรเดียอย่างการไปหาหมอทั่วไปอย่างเงี้ยสมมติว่าเราไม่สบายใช่ปะก็ไม่ได้ถือว่า ยากขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีอะไรที่มันไม่ เขาเรียกอะไรอะอย่างหาหมอเฉพาะทางเช่นเราปวดกระดูกสมมติว่า ปวดรู้สึกปวดข้อเท้าอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปหาหมอธรรมดาก่อนใช่ปะแล้วเขาก็ต้องส่งตัวเราไปหาหมอเฉพาะทางเป็นหมอกระดูกซึ่งอีระหว่างหมอเฉพาะทางกับ หมอธรรมดาเนี่ยมันนานเพราะว่า เขาก็จะประเมินเราเบื้องต้นก่อนนะว่าจำเป็นมากไหมยังเดินมาเองได้เลยอะไรเงี้ยก็จะให้รอตามคิวของหมอเฉพาะทางเพราะฉะนั้นก็จะรอนานเช่น2สัปดาห์3สัปดาห์ประมาณนี้บางคนก็หายเองโดยที่ยังไม่ได้ไปหาหมอเฉพาะทางเลยอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่หรืออย่างทำฟันเงี้ย เราก็ไปตรวจก่อนใช่ป่ะแล้วก็ ทำดูเบื้องต้น มีปัญหาตรงไหนตรงไหนตรงไหนแล้วก็สมมติว่าต้องอุดฟันใช่ป่ะก็จะทำนัดไปอีก2หรือ3สัปดาห์ถัดไปอะไรเงี้ยก็ ไม่ได้ถือว่าแบบ ยากขนาดนั้นอะ เขาก็จะดูตามความจำเป็นไม่เหมือนที่ไทยที่แบบว่าจำเป็นไม่จำเป็นก็มาหาหมอหมดเลยอะไรเงี้ย ก็เข้าถึงหมอได้ตลอดอันนี้มันก็แล้วแต่ความจำเป็นเร่งด่วนนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปหาหมอ สมมติวันนี้ไม่สบายใช่ปะเกิดอยู่ๆเดินไปหาหมอโดยที่ไม่ได้ทำนัดเนี้ยก็จะรอนานหน่อยเพราะว่าเขาจะมีคิวที่เขานัดไว้แล้วแล้วเหมือนเราต้องไปแทรกก็ต้องรอตรงไหนที่มันแบบแทรกได้เขาถึงจะให้เราเข้าไป ก็อาจจะรอครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งก็อาจจะเป็นไปได้อะไรเงี้ย อย่างตอนที่เราเคยไปเอาใบสั่งยาที่เราต้องกินยาคุมทุกเดือนเนี่ยหลังจากที่เราผ่าซีสมาใช่ปะต้องกินยาคุมทุกวัน ตลอด2 ปี ไม่ให้มีประจำเดือนเลยอะไรเงี้ย ก็ต้องไปเอาใบสั่งยาเรื่อยๆทุก3 เดือนใช่ไหมบางครั้งก็ไปได้เลย บางครั้งก็ไปนั่งรอ45 นาทีก็มีมันแล้วแต่ ช่วงแล้วแต่เวลาอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละก็ถือว่าไม่ยากนะสำหรับมุมมองของเราคนที่ไม่ค่อยได้ป่วยอะไรอยู่แล้ว ถือว่าโอเค แต่ถ้าใครแบบป่วยกระเสาะกระแสะเดี๋ยวปวดขาเดี๋ยวปวดหลัง เดี๋ยวปวดฟัน เดี๋ยวกระดูกสันหลังเคลื่อน เดี๋ยวปวดท้องมากประจำเดือนมามากอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบ ซับซ้อนกว่าเพราะมันต้องไปหาหมอหลายแผนกอะไรเงี้ยแต่อย่างเราคนที่ คิดว่าสุขภาพตัวเองแข็งแรงดี แล้วก็ไม่ได้ป่วยอะไรเยอะแบบโดยมากก็เป็นไข้เป็นอะไรเงี้ยก็ ไปหาหมอปกติได้ แล้วก็เขาก็ให้ยาเรามาที่จำเป็นนะคะ ยาที่ไม่จำเป็นเช่น ยาพ่นยาอะไรเงี้ยก็ต้องซื้อเองก็แล้วแต่ถ้าเกิดคนซื้อยาแล้ว ยาที่ไม่ได้เป็นยาต้องห้ามแบบซื้อเองได้เช่นยาแก้เจ็บคออะไรเงี้ยซื้อเองได้แต่ถ้ายาฆ่าเชื้อซื้อไม่ได้ต้องไปหาหมอถึงจะได้ใบสั่งยามาใช่ไหม ยาเจ็บคออะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราไปซื้อที่ร้านขายยาเดินไปซื้อเงี้ย มันจะแพง เพราะฉะนั้น ยาที่คิดว่าตัวเองใช้บ่อยอะไรเงี้ยสั่งออนไลน์จะถูกกว่ามากเลย ถูกกว่าแบบบางอันคือครึ่งหนึ่งเลยอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละก็เตรียมยาที่ตัวเองต้องใช้นะคะ แต่ส่วนตัวเราก็ไม่ได้มียาอะไรที่ใช้ประจำนอกจาก ยาแก้ปวดอะไรอย่างงี้ ก็มีบ้างแบบนานๆปวดหัวทีนึงก็กินยาอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ป่วยบ่อยขนาดนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ มีใครสงสัยอะไรอีกก็ถามมาได้นะคะ เราจะทำคลิปให้นี้มีคนถามมาในช่อง แอปแดงนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปตอบเนาะ แล้วก็นั่นแหละไปเรียนขับรถทุกวันเลย รู้สึกว่าเงินในบัญชีแบบยุบยุบยุบไปวันหนึ่งเสีย5,000นี่อาทิตย์นี้เราไปมา3 วันแล้วก็ถ้าอาทิตย์นี้ใช้เงินไป15,000 บาท เกิดมารู้สึกว่าจะไม่เคยใช้เงินเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะ แบบ อาทิตย์หนึ่ง15,000เคยทำอะไรวะ น่าจะซื้อโทรศัพท์อะไรอย่างงี้ไหมที่แบบว่าใช้แพงๆ พวกกระเป๋าอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ซื้ออยู่แล้ว อีห่านข้างบ้านร้องอีกอะฉัน plan ไว้ห่านข้างบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงไว้จะกินคริสต์มาสเดี๋ยวฉันจะรอดูน้ำหน้ามันก่อนคริสต์มาสว่ามันยังจะร้องอยู่ไหม ฉันจะบอกมันว่า มันรู้หรือเปล่าว่าคริสต์มาสเขาจะเฉือนแกกินตอนคริสต์มาส เดินไปบอกอีห่านให้มันรู้ให้มันกลัว ให้มันหลอน ในฐานะที่มันรบกวนเราตอนนอน ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ มีอะไรก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกเนาะ เรื่องขับรถก็รู้สึกว่าวันนี้ดีขึ้นนะ แบบว่าวันแรกเรารู้สึกว่ากูจะทำได้เหรอวะ แบบเลี้ยวก็เลี้ยวเกินมั่ง เลี้ยวขาดมั่ง แบบพวงมาลัยก็ยังไม่ชิน มือเบรกก็ยังไม่ชิน คันเร่งก็ยังไม่รู้ว่าต้องเร่งแค่ไหนมันถึงจะไปแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่วันนี้ก็คือรู้สึกว่าขับได้มากขึ้น แล้วครูก็บอกว่าเออมันก็โอเค แบบพัฒนาได้เร็ว อะไรที่เขาสอนก็แบบว่าทำได้เลยทันที เช่นแบบว่าจะเลี้ยวก็ต้องมองกระจกกลาง มองกระจกข้าง เปิดไฟเลี้ยว แล้วก็หันมองข้ามไหล่ครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยเลี้ยวอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเออเราก็ทำได้ตามที่เขาบอกทุกอย่างนะ ก็คิดว่าพัฒนาไปตามสเต็ป แล้วก็เรื่องสอบก็เดี๋ยวค่อยนัดอีกทีหนึ่ง เพราะว่ายังเรียนไปไม่ถึงไหนเลย แต่ก็จะพยายามให้ได้ก่อนไปพักร้อนนะ สอบข้อเขียนอะ ส่วนสอบปฏิบัติก็คงน่าจะหลังพักร้อน ก่อนพักร้อนน่าจะไม่ทันนะ เพราะว่าเราเรียนเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์ไง เราทำงานอาทิตย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งก็คือต้องหาเวลาไปเรียนขับอะไรเงี้ย มันก็น่าจะแบบช้ากว่าคนอื่นที่แบบว่าสามารถไปได้ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้รีบอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะขับไปไหนอยู่ดี ก็คิดว่าเดี๋ยวเผื่อลาออกจากที่ทำงานที่นี่ แล้วเดี๋ยวจะไปทำงานที่อื่น เผื่อเขาต้องใช้แบบว่าคนที่มีใบขับขี่อะไรเงี้ย ก็จะได้เป็นหนึ่งออปชันของเราว่าเออฉันขับรถเป็นนะอะไรเงี้ย ก็เป็นขับเป็นก็ดีกว่าขับไม่เป็นอะเนาะ